เย้ กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะกับ Move on Together Live สร้างอนาคตสังคม Gen Z ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ กิจกรรมดีๆ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ หรือว่า depa ที่จะช่วยส่งเสริมทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่กันค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์เนี่ยมีเรื่องที่จะปรึกษาทุกคน
อือฮึ
ทำไมเหรอ
อืม
คือเรื่องของเรื่องคือแบบว่าสมมติเวลาพิมพ์กำลังคุยเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งอยู่ใช่ปะแล้วแบบเปิด
อ่าฮะ
Facebook ขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราคุยอยู่อะมันเด้งขึ้นมาในหน้า Facebook นั้นเนี่ย
อ๋อเออ
ก็เลยสงสัยว่าแบบเฮ้ย Facebook เขามีแบบระบบจับฟังดักฟังหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอ้ย ดักฟัง เคยสงสัยเหมือนกัน
เอ้ยแอบดักฟังเราเหรอ
มีปะคะพี่เฟรน
อ่าโอเคเดี๋ยวเรื่องนี้หลายๆคนจะสงสัยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาไขคำตอบให้ละกันแล้วนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยทำไมต้องทำต้องทำไมต้อง
เย้
Facebook ในการที่เราจะเปิดร้านออนไลน์นะครับขออนุญาตปูพื้นให้กันนิดนึงแล้ว
อืมอ่า ค่ะ
อืมค่ะ
กันเนาะนะครับอันดับแรกนะครับรู้ไหมครับว่า Facebook เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีฟีเจอร์การใช้งานในเรื่องที่จะช่วยเราเนี่ยในการขายสินค้าเนี่ยอยู่ถึงสี่ฟีเจอร์ด้วยกัน
อืม
โอ
อื
นะครับอ่าแบ่งยังไงอันดับแรกเลยน้องๆทุกคนเนี่ยก็น่าจะมี
ม้
Facebook ที่เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวถูกต้องไหมครับ
ค่ะใช่
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งช่องทางที่สองนะครับของฟีเจอร์ตัวที่สองคือ Facebook Group
อ
อ่
นะครับ
ื
า
ม
แล้วก็มี Facebook Marketplace นะครับรวมถึงเป็น
ค่ะ
Facebook Page นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะต้องทำ Facebook Page ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่ง Facebook Page ก็จะเป็นลักษณะของการเปิดเพจขายหรือให้ความรู้หรือเป็นเรื่องของการติดตามการสื่อสารกับฐานลูกค้าของเราหรือคนที่มาติดตามเรานะครับหลังจากที่เราเปิด
อืม
Facebook Page แล้วก็ควรจะต้องเปิด Facebook Group ด้วยนะครับเนื่องจากว่าถ้า
อืม
Facebook Page นะครับเวลาเราโพสต์อะไรลงไปเนี่ยบน Facebook Page เนี่ย Facebook จะนำส่งข้อมูลหรือโพสต์ต่างๆให้คนที่ติดตามเราเห็นเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
โอ
อ๋
นะครับ
้
อ
แต่ถ้าเป็น Facebook Group เนี่ยจะเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่านะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัวฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งก็คือชื่อว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
Facebook Marketplace
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆกับเราไปเปิดขายบน Lazada ครับแต่ว่าอยู่ในหน้าจอของ Facebook นะครับ
อ๋
อ๋อ
สามารถขายได้ทั้งทาง
อ
Facebook ส่วนตัวแล้วก็ Facebook Page ของเราเนี่ยขายใน Marketplace ได้ด้วย
อ๋อ
ถ้าเราแบบมีสินค้าของเราเองเนี่ยอย่างน้อยๆควรจะต้องเปิด Facebook ก่อนแหละเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย Facebook เนี่ยมีคนที่เปิด Facebook ในประเทศไทยเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าล้าน user
ว้าว
โหเยอะมากค่ะ
ถือว่าเยอะมาก ถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อสักครู่นี้น้องๆสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเรานั่งคุย
อืม ค่ะ
เฟซบุ๊กใช่
กันเนี่ย
อุ้ย
ทำไมเขารู้มัน
อ่าทำไมเขารู้
ทำไมเขารู้
ความลับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะเราไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่าเขารู้ได้ยังไงเวลาเราคุยกันแต่ที่บอกได้แน่ๆก็คือ Facebook เนี่ยเขามีฐานข้อมูล
อื
ของพวกเราอยู่
อืม
ม
ค่ะ
มาจากไหนอ่ะหนึ่งเวลาเราสมัคร Facebook เนาะโปรไฟล์ของเราเราจะต้องระบุใช่ไหมครับ
ค่ะ ความสนใจ
วันที่เท่าไหร่ เราเรียนที่ไหนความสนใจเรื่องอะไร
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนั้นคือข้อมูลที่ Facebook เนี่ยเก็บเราไปแล้ว
ค่ะ
นอกจากนั้นหลังจากที่เรามี
อืม
Facebook ของเราเอง เราไปชอบเล่นกดดูเรื่องอะไร
เราเคย search อะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ถูกต้องอันนั้นคือการเก็บข้อมูลของ Facebook คราวนี้เขาก็จะมีความไวว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะเห็น
อืม
ad โฆษณาอันนั้นนะมาหาเราได้ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำโพสต์บน Facebook เนี่ยเรายังสามารถลิงก์ใส่ลิงก์ของ Facebook หรือว่าช่องทางของ ไลน์ ไปที่
อืม
Facebook ของเราในโพสต์บนนั้นน่ะเราให้ลูกค้าไปคุยกับเราใน ไลน์ เป็นการเก็บฐานข้อมูลใน ไลน์ ได้ด้วย นอกจากนั้นเนี่ย ไลน์ ก็ยังทำโฆษณาได้ด้วย
ว้าว
อ่าคล้ายๆ Facebook เราเรียกว่า ไลน์ Ad Platform นะครับหรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า
ค่ะ
Lab L A L A P Lab นะครับซึ่งตรงนี้
อืม
ไลน์ จะให้เราใส่ข้อมูลเหมือนกันว่าไปหาลูกค้าหรือคนที่ตามเราเนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
กลุ่มไหน โอ
แล้วเราก็ทำโฆษณาออก้ไปนะครับซึ่งจะผ่านทาง ไลน์ Timeline ไลน์ Today แล้วก็ ไลน์ Smart Channel คือในช่องแชท
อืมอืม
ค่ะ
นะครับในเมนูหน้าแชทของเรานะครับ
ในฟีเจอร์
หนูแบบเริ่มต้นทำเลยหนูขอช่องทางที่จะสามารถสร้างรายได้และเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
อืม
ช่องทาง
สำหรับ
เลือกมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ที่สร้างรายได้เหรอ
อันดับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งเหรอจริงๆก็คือ
หนึ่งนะ
Facebook อะไรนะครับ
อ
Facebook เนี่ยก็
Facebook คืออันดับ
ืม
คือจะเข้าถึงคนคนคนเยอะที่สุดควรจะเริ่มต้น
หนึ่งเลยสินะ
Facebook ก่อนแต่
ค่ะ
อ่า
ก็ควรจะมีช่องทางอื่นเข้ามาด้วยนะครับอย่างพี่เนี่ยพี่ก็จะไม่ได้ทำ
อืม
Facebook อย่างเดียวเนาะพี่ก็จะมี ไลน์ มีเว็บไซต์มี
ค่ะ
อ่า
ช่อง YouTube แล้วก็มีเอาไปขายบน Marketplace อย่าง Lazada ด้วย
โอ
นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเริ่มรู้จักเราจาก
้
Facebook เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีการไปค้นหาบน Google ไปเจอเว็บไซต์
อืม
อ่าอืม
เรา นะครับแล้วก็ไปซื้อใน Lazada หรือไปถามเราใน ไลน์ ได้อีก
อ
โอ้
คือเอาง่ายๆเนี่ยืเราถ้าเราสร้างไว้ครบทุกช่องทางเนี่ยมีโอกาสที่ยังไงลูกค้าก็จะวนเจอเราอยู่นั่นแหละนะครับ
ม อ่าถูกต้อง
อืมอันนี้
งั้นหนูเริ่ม
เลย
ช่องทางหนึ่ง
เลยนะ Facebook เสร็จหนูพาลูกค้ามาที่ไลน์
<laughs> ใช่ครับ
โอเชได้แน่นอนใช่ไหมคะ
ได้ครับผมได้แน่นอนนะครับเราเก็บฐานลูกค้าไว้ในไลน์นะครับ
นี่ หนูจะรวยหนูจะรวยเลย
หนูจะรวย
เตรียมพร้อมมากเลยค่ะพี่
แต่ก็ต้องสร้างคอนเทนต์ก่อนเพราะว่าคอนเทนต์สำคัญมากใช่ไหม
ใช่คอนเทนต์สำคัญมากนะครับผม
เออ
ขายอะไรดี
งั้นสำหรับ อีพีนี้เราก็ติดตาม Move on Together Live ได้ในตอนต่อไปนะจ๊ะ พักสักครู่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ